อ๋อไปสิไปรู้ว่าเบิ่งทารอนซะกันหนึ่ง
สวัสดีครับ
โต้กันยับเขาไปอีกแล้วโซสิขาดเนี่ย
น้องตูมาเจอสาวครั้งแรกครับ
ไอ้มึงมาถึงกันได้สิญาติโพด โอ้ย
ผู้บ่าวกับผู้สาวหุ่นเดียวกันค่ะ
ไอ้เขาจับมือแน่จะใส่ยิ้มไหล
ขอจับมือแน่ขอจับมือแน่เอาเจ๊หมื่นก็ยิงเนาะ แม่ก็เชียร์
อ้างก็สวย อ้างก็สวยเขาจับได้เพียง
ออกไกล ออกไกลๆนะเด้อค่ะ
บ่ดีเด้ยาไก่เลย ยาเด้มันจ้องอยู่ตลอด
อืม
ไปก็ค่อย
บอกอลานมันยัง
เงยขยัน
อ้วนหยับออกมาอีกลูก
เจ๊คำหมื่นครับมาหาพี่ตูครับวันนี้มีสาวมาหาด้วย
หยับออกมาอีก
สุดหล่อครับเสน่ห์แรงครับวันนี้
โอ้ยไปแย่งอ้อยเขาไม่ให้สาวกินเลย
ไปว้าว้า
หวงกิน ดูหวงกินไม่ให้สาวกินอ้อยด้วยเลยดู
เหมือนกันเลยกลมดิ้งเหมือนกันเลย ดูหุ่นพี่ตูกับเจ๊หมื่น เรายังไม่กล้าให้เข้าใกล้มากนะครับแค่มาทักทายกันก่อนครับแค่มา
บอกว่าก็อยากสัมผัสคำหมื่นนะคะ
ว้าว้า ตู้อิจฉาได้นี่
ใบบุญพ่อแม่
อันนี้ตู้อิจฉาได้นี่
เนื้อนึกว่าใบบุญพ่อแม่
ว้า เอ็งนี่ ตู้พี่ตู้โหไม่มาเยี่ยมเยอะเลยครับวันนี้พาเจ๊หมื่นมาด้วย พี่ตูยังมีท่าทาง ที่เป็นมิตรอยู่นะครับดูที่ใบหูนะครับวันนี้เจ๊หมื่น เมื่อตอนไลฟ์ก็เห็นว่าจะมาเยี่ยมอยู่ก็ไม่นึกว่าจะมาจริงๆนะครับ มาจริงครับโอเค หมื่นครับนี่ครับสาวมาหา
นะคะ ยังไงพี่ตูนะคะ ต้องเสร็จคำหมื่นแน่ๆเลยคำหมื่นมาหว่านเสน่ห์ไว้แล้วนะคะ
โอ้ยอย่าดึงหาง
หางหางหาง
อย่าดึงหางนะลูก
รถติด
รถติดพอได้แล้ว
ยังไงนะคะแม่ๆพอดีว่าถนนมันแคบนะคะ ยังไงก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณลุงสมหวังนะคะที่ให้น้อังไทยได้มาพามาหาตูลูนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะแม่ๆ
คร บ ขอบคุณครับ ครับผม
ขาที่ห้าออกด้วยนะคะแม่แม่ พี่ตูนะคะ คำเหมือนมาหลอกล่อขาที่ห้าพี่ตูรูออกเลย
โอ้ขาที่ห้า
ขาที่ห้าทำไมใหญ่จังเลย
โอ้ ย
ขาที่หาใหญ่จังเลย
คนต้องสนใจนะคะแม่
กลัวเลยเจ๊กลัวเลยเห็นขาที่ห้าเจ๊กลัวเลย
เจ๊ถอยเลย
ตายตายตาย
คนต้องบอกว่าขาที่ห้าตูรูทำไมใหญ่จังเลย
มันแมนบ่เนาะผ้าว่าคุณลุงต้องบังอยากบ่เนาะ
ดูนะคะพี่ตูของเรานะคะ
อืม
ดูนะคะร้องแล้วไม่อยากให้ขมืนออกไปนะคะแม่แม่
ก็เหมือนจะ โอ้
โอ้ขาที่ห้าใหญ่จังเลย
ขาที่ห้า
โอ้
เอ๊ะ
มันคึกคักเนาะ
คือแล้วนะคะแม่แม่คุณสมหวังบอกว่าคึกมากนะคะ
ครั้งแรกเลยเนาะ
พอมีสาวมาหานะคะ ก็คึกเลยนะคะ
โอ้สามข้อพันอย่างนี้เลยครับผม
ช้างพ่อพันธุ์ที่แม่แม่บอก เลยนะคะแม่แม่อุดมสมบูรณ์มากนะคะแม่
เดี๋ยวให้กินวันนี้ก่อน
เดี๋ยวให้ชิมก่อนนี้ก่อนนะคะแม่แม่เดี๋ยวนะคะ
ให้ลุงสวคนนี้ก่อนเดี๋ยวจัดให้เลย
ให้ลุงสวบอกว่าเดี๋ยวจะให้ชิมก่อนนี้ก่อนนะคะแม่แม่เดี๋ยว ได้รับชมแน่ๆนะคะแม่แม่ว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณนะคะที่ให้น้องช้างมาถ่ายให้กับแม่ได้ชมบรรยากาศแบบนี้นะคะขอบคุณมากๆนะคะ
สัญญามันแคบ
อื้อหือพี่ตูนะพี่ตู เมื่อพี่ตูมีสาวมาหาเป็นครั้งแรกครับ มีคึกด้วยแม่แม่ เพิ่งเคยเห็นครับเพิ่งเคยเห็นว่าพี่ตูเนี่ยมาเป็นครั้งแรกนะครับมีสาวๆมาหาถึงที่เลยครับเนี่ย ตอนแรกก็คุยกันอยู่นะครับพี่ตูยังใหม่อยู่เลยว่าจะกล้าไหมก็ลองดูครับ แต่ยังไม่กล้าเข้าใกล้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนาะให้พี่ตูได้คุ้นชินกับควานกับ อะไรที่หลาย ๆ อย่างให้พี่ตูแบบให้เชื่องกว่านี้สักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยลองดูครับ ตรงนี้ต้องลองดูเพราะว่าได้ยินเขาแว่วๆมาพี่ตูก็พ่อพันธุ์อีกเชือกหนึ่งนะครับ ลูกผู้ชายตัวจริงครับพี่ตูมีสู้ด้วยนะครับเมื่อกี้ <laughs> เอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะถ้าพ่อพันธุ์เนี่ยถ้าแม่พันธุ์ขนาดนี้ พ่อพันธุ์ <laughs> ตัวใหญ่ด้วย โอ้แดดร้อนวิดีโอเลยดอกเลยหรือเปล่าเนี่ย ส่วนวาวาก็อยู่ไม่เป็นเลยครับ ชุลมุนวุ่นวายไปเลยวาวา เป็นอะไรนะ ก้างขวางคอ <laughs> วานี่ก้างขวางคอวาวา ได้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับยังไงก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับผมมาชมกันครับผมเนาะ ว่าพี่ตู่เจอสาวครั้งแรกจะเป็นยังไงครับผม ว่าจะรอคุณปู่ก่อนก็พอดีทาง ขวัญโต้งนะครับ เจ๊หมื่นเขารีบนะครับผมพอดีแม่ๆเขา เรียกร้องเหลือเกินเขาบอกว่าขอได้ไหมก็เลยลองดูครับผม ก็โอเคครับ พี่ตูก็ยังเป็นมิตรอยู่นะครับยังเป็นมิตรกับช้างทุกเชือกอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอย่างดีนะครับผมเนาะเราก็ได้ฝึกพี่ตูไปด้วย ได้ รู้ได้ลองอย่างใจกันดูนะครับว่าพี่ตูนี่จะรับได้กับช้างทุกเชือกไหมจะเป็นมิตรกับช้างทุกเชือกไหมนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่ตูยังเป็นมิตรกับทุกคนอยู่นะครับกับทุกเชือกอยู่ครับผมเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ